ดิฉันชื่อนางสุพรรษาเนมแตง เปิดร้านนวด Sukkaay Thai Massage อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เรามาดูกันนะคะวันนี้ท้องฟ้าเป็นน้ำเลยนะคะ ท้องฟ้าเป็นน้ำเลย นะคะ ท้องฟ้าเป็นน้ำเลย ค่ะฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ เอาปกติดีกว่ามันสั่น มือเราก็สั่นด้วยหนาวนะคะ ปกติธรรมดาดีกว่าเนาะ ฝั่งนู้นจะเป็นหงส์เดี๋ยวถ่ายหงส์ให้ดูหงส์มันจะอยู่เป็นคู่นะคะ สวยงามมากเลยหงส์มันจะอยู่เป็นคู่ค่ะ นะคะ นะคะ วันก็เป็นวันเกิดลุงป้า ขอให้ชีวิตลุงป้ามีแต่ความสุขความเจริญ ให้ลูกร่ำเรียนและจบปริญญาเอกกันเลยเนาะนะลุง ป้าแตนนะคะป้าแตนเป็นคน ดีมีศีลธรรมนะคะ โดยการสั่งสอนของคุณยายนะคะ มาตั้งแต่เล็กนะคะ คุณยายก็สอนมาให้ เป็นคน ใจบุญโอบอ้อมอารีมีเหตุผลนะคะ ไม่วู่วามนะคะ มีแต่ เมตตานะคะกรุณา ต่อ คนรอบข้างนะคะ มีเหตุมีผลนะคะ ถ้าคนไม่มีเหตุมีผลน่ะ หรือคนไม่ใจเย็นจริงๆ ใครก็อยู่ด้วยไม่ได้หรอกค่ะ เอ้าพูดง่ายที่ฉันเนี่ยใครอยู่ด้วยไม่ได้หรอกนะคะนางสุพรรษาเนียมแตงเนี่ย เพราะอะไรคะ เพราะว่า เรา ชอบส่วนตัวแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้คนก็จริง แต่เราไม่ชอบคนมาอยู่มากมายอ่ะ มันเหนื่อย มันต้องเอาใจคนนั้นเอาใจคนนี้ แค่ลูกเราสองคนอ่ะ คนนั้นจะเอาอย่างนี้ คนนี้จะเอาอย่างนั้น คนนั้นทะเลาะกัน คนนี้ตีกันแต่คิดดูคนมาอยู่รวมกันเป็น20-30 คนน่ะ อย่างลุงพลป้าแตนน่ะ เขาสามารถที่จะ ใจเย็นคุยกับ เรียกอะไรอะคะ คุยกับ เรียกอะไรอะ จะบอกว่าอะไรวะ คุยกับYouTube นะคะ หัวเราะกันทุกวันนะคะ คือคนถ้ามันคิดดีทำดีมันจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งใช่ไหม แต่ถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีเรา เรียกอะไรวะ เรา เครียดอะ เครียดอะ มันจะไม่มีความสุขในชีวิตนะเนาะ นี่ลุงป้าเขาไม่มีค่ะ เขามีแต่ความสุข โอ้มีแต่เสียงหัวเราะนะคะ วันนี้มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่ความสนุกสนานในชีวิตนะคะ นะคะ แล้วก็ โอบอ้อมอารีค่ะ ไม่มี ว่าคนนั้นว่าคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดก็มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่เสียง เรียกอะไรวะ เสียง ไม่มี การ เรียกอะไร ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ มีแต่คำพูดที่ดีๆ โอ้ยดิฉันก็นะคะ นางสุพรรษาเนียมแตงนะคะ เปิดร้านนวด Sukkaay Thai Massage อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็วันนี้ก็พาคุณลูกมาเดินเล่นนะคะ ก็คือคุณลูกก็คือคุณลูน่านี่แหละค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าให้มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา แล้วก็อย่าเครียดนะคะ ชีวิตมันก็แค่นี้เอง วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามา คงจะโทรมน่าดู <laughs> นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ ดีค่ะ